หายใจ มีส่วนเกี่ยวข้อง กับ ด้านร่างกาย ลมหายใจเราก็กำหนดสติ ลมหายใจเข้า ก็ให้รู้จักว่าลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ก็ให้กำหนดรู้จักลมหายใจออก <coughs> ให้มีความรู้สึก ในลักษณะที่เรียกว่ารู้ตัวทั่วพร้อม ลมหายใจเข้ายาว ลมหายใจออกยาว ก็ให้มีส่วนของความรู้ตัวทั่วพร้อม ลมหายใจเข้าสั้น ลมหายใจออกสั้น ก็ให้มีความรู้สึกรู้ตัว ทั่วพร้อม กำหนด ในรูป ลักษณะที่เป็นปณิกรรมภาวนา ลมหายใจเข้าเราก็กำหนดเอาคุณนาม ที่ถือว่าเป็นสิ่งที่เราให้ความรู้สึกเคารพนับถือ ลมหายใจเข้าก็กำหนดว่าพุทธ ลมหายใจออกเราก็กำหนดบริกรรมว่าโธ พุทโธ ให้มีส่วนของการเกี่ยวข้อง อยู่ในรูปแบบนี้ อย่าพะวงเรื่อง ที่มันเป็นส่วนของอดีตที่ล่วงไปแล้ว อย่าพะวง ส่วนที่มันมีส่วนเกี่ยวกับอนาคต อนาคตก็ยังมาไม่ถึง เราก็อย่ามีส่วนไปพะวง อยู่เฉพาะ ในขณะที่มีส่วนของการกำหนดรู้ ฉะนั้นให้ตั้งสติกัน พยายามตั้งกายให้มันตรง ฝึกหัด ให้มันองอาจ อย่า ทำ แบบหลังค่อม ให้ทำแบบ กระดูกสันหลังมีส่วนตรงหมอนสันหลัง ให้มีส่วนสม่ำเสมอ ความทรงตัวมันจึงจะอยู่ในลักษณะ ที่มีส่วนให้เกิดความรู้สึก ที่เหมาะสม ความไม่คุ้นเคยก็ฝึกบ้างฝืนบ้าง ดังนั้นการกำหนดอย่างนี้ เป็นการส่งเสริม การทำหน้าที่อย่างรับผิดชอบ ที่เราเรียกกันในรูปแบบว่าธรรม ที่มีอุปการะมาก ความรู้ตัวเป็นสัญชาตญาณ แต่สัญชาตญาณนั้น เราจะต้องมีส่วนของการให้การสนับสนุน ดังนั้นการให้การสนับสนุนก็เพื่อให้เกิด ความรู้สึกที่มีพลัง พร้อมที่จะกำจัดอุปสรรค อันมีส่วนของเครื่องหน่วงเหนี่ยว อันมีส่วนของระบบที่มันมีส่วนมากางกั้น นั้นเราก็มากำหนดกัน ลมหายใจเข้าก็รู้จักว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็รู้จักว่าลมหายใจออก อย่าปล่อย ให้ความรู้สึกที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของจิตตสังขารอดีตสัญญาอารมณ์ มาชักจูง หรือมาป้อน จะทำให้เราพลั้งเผลอ ถึงจะมีความรู้สึกอย่างนั้น ก็ให้ตัด ปัญหาที่จะทำให้เกิดความรู้สึกมีผลพ่วง ด้วยกำหนดว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา สังขาร อดีตสัญญาอารมณ์มันเป็นของไม่เที่ยง สัญญาอดีตสังขารอารมณ์มันเป็น ส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิด ความรู้สึกที่มีส่วนเป็นภาระเรียกว่าเป็นทุกข์ สังขาร เราก็มองในแง่เป็นอนัตตธรรม เป็นสภาพที่ถือว่าไม่ จีรังยั่งยืนไม่คงทนถาวรหาสาระประโยชน์มิได้ ลมหายใจเข้าเราก็กำหนดรู้ ลมหายใจออกเราก็กำหนดรู้ ให้มีความรู้สึกรู้ตัวทั่วพร้อม ทำอยู่อย่างนี้ เมื่อเห็นว่า เมื่อมีส่วนของความรู้สึกว่า ไม่มีความรู้สึก ถูกครอบงำ กับ สิ่งที่เป็นเครื่องหน่วงเหนี่ยว คลายอารมณ์ ในรูปแบบของความสงัด มีกายก็สงัดกาย แล้วก็มาพิจารณา เห็นกายเป็นแต่สักว่า กาย เป็นวัตถุ หาความรู้สึกที่คงทนถาวรนั้น ไม่มี มีสภาพของการบ่งบอกถึงความรู้สึกเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดกาลตลอดเวลา นั้นเราก็มากำหนดกัน ดังนั้นตั้งใจกัน ใช้เวลาในรูปแบบรวมกลุ่มไม่มาก ลมหายใจเข้าลมหายใจออกไม่ถึง 500-600 ครั้ง นาทีหนึ่ง ก็มีส่วนบอก ถ้าเราอยู่ในช่วง ชีวิตขาขึ้น หายใจก็จะยาว หายใจเข้าก็จะยาวหายใจออกก็จะยาว แต่ถ้าชีวิตขาลง หายใจมันจะสั้น ดังนั้นเราก็มากำหนดกัน ดังนั้นขอให้ตั้งสติกัน